ตกใจเลยค่ะ
โอ้โห ลูกชายฉันอาการหนักมาก ตื่นเช้ามาก็เป็นกัปตันเลยเหรอลูกฮะ ตื่นเช้ามาก็เป็นกัปตันเลยเหรอไหนมาดูที่กระจกซิกัปตัน ไหนไปส่องกระจกซิเราอะ ฮะ เออไหนดูสิ โอ้โหอาการหนักนะเราอะ เราอะพ่อเราอะอาการหนักเราอะ โอ้โห แต่เช้าครับผมหกโมง อืม เดี๋ยวป๊าไปทำข้าวผัดกระเทียมให้ก่อน ผมดูส่วนผสมกันหน่อย กระเทียมที่ป๊าสับไว้เนย กระทะ น้ำตาล น้ำมันหอย ลุยเลย เทียมเริ่มเหลืองเอาขึ้นนะครับ นี่เอาไปพักน้ำมันไว้ก่อน ใส่ข้าวไปเลย ใส่เนย ใส่น้ำมันหอย ใส่โชยุลงไปครับผม แล้วก็ใส่น้ำตาลนะครับ แล้วก็ใส่น้ำกระเทียมที่เราได้โรยไว้ให้ ทีนี้เราก็ชิม อืม อร่อยละ เสร็จแล้วครับผม ข้าวผัดกัปตัน อืมต้องซื้อใบไหนบ้าง ต้องซื้ออันไหนบ้าง
ไป เป็นที่
เฮ้
กิ่งนอก
เหรอจะเป็นซี่ให้กิมเหรอ อาตักเองสิเอาเข้าปากเองให้ป้าดูสิ อืมเก่งมาก
ป้า